รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนะครับก็คือในเรื่องของระบบความคิดของตัวเองช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์เยอะคิดเยอะนะครับจนบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะจับต้นชนปลายหรือเริ่มต้นนะครับในส่วนของความคิดในส่วนของความรู้สึกของเราอย่างไรดีนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของระบบฮอร์โมนในร่างกายรวมถึงในลักษณะของน้ำหนักนะครับที่อาจจะขึ้นง่ายลงง่ายมากเป็นพิเศษสำหรับในโชคลาภนะครับที่เกิดจากการเสี่ยงตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ตัวคุณเองมีโอกาสจะได้รับโชคนะครับหนึ่งจากคนที่อายุแตกต่างกับคุณมากนะครับสองอาจจะมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่านะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพบกับโอกาสหรือช่องทางดีๆสำหรับชีวิตของตัวคุณครับ ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในช่วงนี้นี่อาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการขัดแย้งหรือในลักษณะของการกดดันซึ่งกันและกันค่อนข้างมาก หากเป็นไปได้นะครับให้ใช้เวลาและความอดทนในการสานสัมพันธ์หรือการปรับความเข้าใจกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นผลดีมากกว่าการที่จะพูดคุยกันปฏิสัมพันธ์กันในช่วงนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการเรียนช่วงนี้จะถือว่าเป็นการเรียนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับออกแนวจะไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีลักษณะของการเป็นบวกหรือการเป็นลบมากเกินไปนะครับแต่การเรียนของคุณก็จะมีความก้าวหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบไปแบบช้าๆและค่อยเป็นค่อยไปครับ ช่วงนี้เนี่ยการเงินของคุณจะมีเข้ามือมาอยู่ตลอดเวลาแต่ในทำนองเดียวกันนะครับให้ระมัดระวัง การใช้จ่ายอันเกิดจากในเรื่องของการกินนะครับการเลี้ยงดูผู้อื่นนะครับอาจจะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะต้องใช้จ่ายในส่วนตรงนี้มากไปสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการงานช่วงนี้ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายในการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นในลักษณะงานเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแต่คุณก็จะสามารถจัดการไปได้ดีครับ ตัวคุณเองมีโอกาสนะครับที่จะได้พบคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้พบกับความรักที่สดใสนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณยังไม่เปิดใจได้เต็มที่นะก็คือหนึ่งตัวคุณเองอาจจะมีการผิดหวังในเรื่องของความรักเก่าๆที่เคยผ่านมา สอง อาจจะเป็นในลักษณะของการเจอคนที่ทำให้คุณเองเนี่ยยังไม่สบายใจที่จะเปิดรับนะครับความรู้สึกของความรัก แต่หากคุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆกับความรักเข้ามาในช่วงนี้จะถือว่า เกณฑ์ความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ครับ ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะของการที่ไม่เคยไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนนะครับ หากเป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีครับที่คุณจะเปิดเผยความรู้สึกนะครับ เปิดใจพูดคุยกันในเรื่องของสถานการณ์ความรักที่ผ่านมานะครับ จะทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างมีความก้าวหน้านะครับ คู่ของคุณในช่วงนี้อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงนะครับ รวมถึงอาจจะแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยระแวงหรือสงสัยนะครับ แต่ตัวคุณ พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่นะครับ และถือว่าอยู่ในช่วงของความรักที่สมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับ รวมถึงพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่คู่ของคุณด้วยความโรแมนติกนะครับ และด้วยความเอาอกเอาใจ คู่ของคุณเองนะครับ ก็มีความสุขและมีความมั่นคงกับความรักในช่วงนี้ค่อนข้างมาก สถานการณ์โดยรวมนะครับ คุณมีโอกาสที่จะวางแผนนะครับ เกี่ยวในเรื่องของความรักความเป็นอยู่ ที่จะก้าวหน้าไปพร้อมๆกันนะครับ และเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองนะครับ พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดีครับ ในช่วงนี้เนี่ยตัวสถานการณ์โดยรวมนะครับ ถือว่าคุณทั้งคู่ต้องการความแปลกใหม่นะครับ หรือต้องการที่จะไปเที่ยวไปสังสรรค์นะครับ ในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของการน้อยอกน้อยใจกันได้ง่ายเป็นพิเศษนะครับ คู่ของคุณพยายามที่จะมองหาในส่วนของกิจกรรมนะครับ รวมถึงการเอาอกเอาใจคุณด้วยการกระทำมากขึ้น ตัวคุณเองค่อนข้างมีความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก หากก่อนหน้านี้นะครับ ตัวคุณเองมีความไม่สบายใจ หรือมีการ กังวลเกี่ยวกับในเรื่องของความรักในช่วงที่ผ่านมา นับจากนี้ไปครับความรักที่ดีกำลังจะมาหาคุณครับ